สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านกล้วยทับลิงบัวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู กล้วย นี่เขาเรียกว่ากล้วยเตี้ยนะครับ เป็นกล้วย อ่าพระราชทานนะครับ เป็นกล้วยเตี้ย ใครที่ยังไม่เคยเห็น หรือใครที่เคยรู้จักแล้วนะครับ ดูได้เลยนะครับ อันนี้คือกล้วยเตี้ยนะครับ ดูนะครับ เครือเขาจะยาวมากเลยนะครับ แล้วมาดูลำต้นเขานะครับ ลำต้นเขาจะเป็น กล้วยเตี้ยเนี่ย ต้นเขาจะไม่สูงนะครับ สูงเต็มที่ก็อ่าไม่เกินสองเมตรกว่านะครับ เขาก็จะออกเครือนะครับ ต้นเขาก็จะมีความใหญ่ จะใหญ่กว่าพวกกล้วยน้ำว้า พวก กล้วยไข่นะครับ ข้อดีของ กล้วยเตี้ยเนี่ยก็คือว่า อ่า พอเขาตกเครือเนี่ย เขาจะไม่ไม่ไม่ตกสูงมาก ก็จะสะดวกต่อการตัด การตัดเนี่ยก็จะง่ายนะครับ แต่ข้อเสียเขาก็มีนะครับ ข้อเสียเขาก็คือว่า บางทีเนี่ย ถ้าเกิดเขางามมากๆเลยนะครับ ข้อเนี่ย ข้อหวีเนี่ยเขาจะเขาจะแน่นนะครับ พอลูกเขาใหญ่เนี่ยเขาจะแน่น ตอนที่เรา อ่าตัดชำแหละเนี่ยก็จะตัดยากนะครับ ข้อเสียเขาจะมีแค่นี้นะครับ กล้วยเตี้ยเนี่ย เนื้อเขาจะเป็นกล้วยไส้นิ่มนะครับ ไม่ไส้แข็ง เปลือกเขาก็จะบางนะครับ ลูกจะกลม หวีหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบลูกเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่มีพื้นที่น้อยๆอยากจะปลูกกล้วยเอาไว้ทานในครอบครัวนะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้ปลูกกล้วยเตี้ยเนี่ยนะครับ จะประหยัดพื้นที่แล้วก็จะสะดวกต่อการตัดด้วยนะครับ เพราะว่ากล้วยเขาไม่สูง เพราะว่าบางทีกล้วยสูงเนี่ยพอเราตัดลงมาอาจจะล้มทับ เราได้หรือล้มทับของข้างๆได้ ให้ปลูกกล้วยเตี้ยเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ ยังไง ร้านกล้วยทับลิงบัวก็ขอฝากช่อง เด็กเล็กไว้สักหนึ่งช่องนะครับ ยังไงผมก็ขอก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมช่องกล้วยทับลิงบัว ช่องกล้วยทับลิงบัวจะทำคลิป ออกมาให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงผมก็ขอตัวกลับลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อุ้ย